ติชนหัวอะไรพวกเนี้ยนะเขาแยกแยะไม่ออกเขาก็สุขนิยม แล้วเขาไปวิเคราะห์นั่งอย่างโน้นอย่างนี้บางคนว่าคนไปติดยาบ้างอะไรบ้างที่ไปเนี่ยอะไรหลายอย่างหัวละ 2,000 บ้างที่จริงเนี่ยเราที่ไปมาตลอดเราไปนั่งสอดแทรกไปถามอยู่จริงๆค่ารถใครมาไม่มีสปอนเซอร์เลยมา หรือบางอย่างทางใต้ไม่ต้องพูดถึงเลยนั่งเหมาเครื่องบินมารถเมล์มาไม่ได้เขาเหมาลำเครื่องบินมากันเลยใช่ไหม
ค่ะ
มันมากันอย่างนี้โดยหัวใจของคนที่รักประชาธิปไตยรักพรรคพวกพรรคพ้องในความถูกต้องรักกำนันสุเทพในความถูกต้องอะไรแบบนี้เขาไม่ชอบกำนันสุเทพอย่างคนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยไม่ชอบเลย หรือคนในกรุงเทพบางคนก็ไม่ชอบเลยเพราะว่าท่านเคยจะทำอะไรไว้บางครั้งเนี่ยมันมีแผลอยู่บ้างแต่ที่จริงมันยังไม่อธิบายแต่มาเห็นธาตุแท้ตรงนี้แล้วว่าท่านมาสละหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยคนก็ได้เข้าใจ
อืม ค่ะค่ะ อืมๆ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่คุณพัชชาถามว่านักวิชาการนะครับผมมองเห็นไปว่าเขาเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยถูกซื้อไปซื้อตัวไปใช้ตรงๆไปเลยถูกซื้อตัวถูกอะไรถูกเข้าทางแม่ยายเข้าทางภรรยาเข้าทางอะไรไม่รู้เบาหน่อยพี่นะพี่อะไรเนี่ยหรือบางคนก็เป็นอยู่แล้วที่เป็นอยู่แล้วผมนึกอย่างนี้เขาในหัวเขาเป็นอยู่แล้วเหมือนคนสวยเนี่ยผู้หญิงสวย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะถูกผู้ชายรูปหล่อหรือว่าผู้ชายเนี่ยไปเลือก
เออ อาใช่
ผู้ชายเพราะว่าสวยเพราะว่าดี
ค่ะจะได้รับการหมายปองสูง
ทีนี้เดี๋ยวนี้ผู้ชายบางคนเนี่ยก็ไม่มีภรรยาเขานี่ขี้เหร่ที่สุดเลยเขาก็ไปเลือกเพราะเขาชอบ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
เขาชอบอย่างนี้
ค่ะ <chuckles>
เขาไม่เอาเลยคนสวยก็ไม่สนใจหรือผมกลับผู้หญิงสวยเหมือนกันผู้ชายรูปหล่อก็ไม่เอาก็ไปเลือกเอาอะไรยังไม่รู้ดำๆนะเพราะทำนองนี้เป็นลักษณะนี้ก็กลายเป็นว่าเขาชอบแล้วเขาก็ถูกซื้อนะครับหนึ่งเขาชอบเขาเองนะครับนายทหารหลายคนก็ชอบเองผมเป็นนายเพื่อนนายพลเนี่ยมีคนหนึ่งเปลี่ยนใจเพื่อนโทรมาโอ้พี่โอ้ยพี่เขาคนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะเป็นนายทหารอากาศยศพลโทเขาเปลี่ยนแล้วเขาเป็นมาอยู่ฝ่ายนี่แล้วเขาด่าฝ่ายสีแดงเละเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาดีใจเนี่ยดีใจมากได้เปลี่ยนคนหนึ่งแต่อีกหลายคนเปลี่ยนเขาไม่ได้เพราะเขาชอบของเขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ถูกซื้อไปแล้วอะไรสองสามอย่างทำนองนี้คุณพัชชาครับ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะ ค่ะก็ช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะพัชชาจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นจากท่านนะคะจะมีช่วงเวลาประมาณสัก5นาทีนะคะก่อนที่จะให้อาจารย์จำนงท่านได้สรุปนะคะ ท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้ในขณะนี้ค่ะที่หมายเลข 029602133-4 นะคะรวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นร่วมกันทาง SMS ค่ะส่งข้อความมาที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890011 ค่ะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยในขณะนี้นะคะท่านผู้ชมคะ อาจารย์คะสิ่งที่เราดูขณะนี้จริงๆแล้วถ้าเรามองว่าการทำความดีของคนโดยปกติทุกคนที่กำลังมุ่งมั่น กับการทำความดีอยู่มันก็เป็นปกติที่จะมีมารจะมีคนก่อกวนทั้งหลายแหละ
ครับ
ที่พยายามจะเข้ามาก่อกวนในทุกๆรูปแบบวิธี ทำอย่างไรที่จะทำให้คนดีเหล่านี้ยังยืนหยัด มุ่งมั่นกับการเลือกข้างของความดีแล้วก็ไม่โอนเอียงสั่นคลอนไปกับความพยายามชั่วร้ายทั้งหลายแหล่ ของคนเลว
ผมว่าสัญชาตญาณก็ดีหรือว่าจากในหัวจิตหัวใจเขายิ่งคนถ้าอายุถ้ายังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะไปหลงชอบแต่ก็เปลี่ยนได้
ค่ะ
แต่คนอีกช่วงหนึ่งนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว นะครับในหัวใจเขานี่รักชอบในสิ่งที่ถูกต้อง มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับกับคนที่เปลี่ยนได้คือคนที่เขายังไม่รู้นะครับไม่รู้ก็จะยังเป็นเด็กเยาว์วัยอยู่ประสบการณ์น้อยนะครับนี่เขาก็มาเปลี่ยนมาเห็นโอ้ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดีไอ้นี่ดีเขาก็เปลี่ยนได้เขาก็เปลี่ยนมาทางนี้เพราะงั้นไอ้การที่คนจะมายั่วยุมาทำอะไรมาก่อกวนอะไรไปใช้คนเปลี่ยนให้คนตกใจครับสายเข้าพอดี
ค่ะ ค่ะสายเข้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมก็มันก็คงจะใกล้แล้วนะฮะที่ประชาชนก็คงจะถึงหลักชัยแล้ว
จะ ครับ
ค่ะ
เพราะมันสถานการณ์มันจะบังคับเอง เพราะว่าอย่างกรณีที่ข้าราชการเนี่ย เรียกร้องให้ไปปิดสรรพากรเงี้ย
อืม
ปิด ไอ้กรมการขนส่งเงี้ย
ค่ะ
ปิดกรมสรรพสามิตอย่างเงี้ย ปิดไอ้ศุลกากรอย่างเงี้ย เนี่ยราชการถ้ายังไม่คิด หลักดีๆนะ สภาพเนี่ยข้าราชการเขามองเห็นว่าเนี่ยจะทำให้ ผู้พวกราชการในการเดือดร้อนถ้าไม่รีบเปลี่ยนแปลงนะผมว่านะ
ค่ะ
ไม่ไอ้ตัวเนี้ยเพราะรัฐบาลมันถังแตกแล้วอะ
อืม
และตัวนี้คือเป็นสายเลือดเล็กก็ได้ที่จะไปหล่อเลี้ยงได้ เมื่อไม่มีอันนี้ราชการ ยังคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยตน ยังทำถูกอยู่ทั้งที่เขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าคุณเกียร์ว่าง คุณละเว้นหน้าที่คุณมีหน้าที่ไม่ทำทุกวันคุณยังละเว้นอยู่เนี่ยจนถึงขั้นพวกคุณเองออกมามองนี้แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วอย่างท่านประธาน ของสาธารณสุขปลัดกระทรวงท่านก็ออกมาชัดเจนแล้ว กระทรวงต่างๆอีกเกือบ30กระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ทำอีกนะ ยังไม่มีคิดตรงนี้นะผมว่าคราวนี้จะถึงตัวราชการแล้ว
ค่ะ
ประชาชนเดือดร้อนมาพอสมควรแล้วบำเหน็จบำนาญก็ไม่มีไอ้ใจผมนะคุณบัญชา
ค่ะ
สำเร็จเนี่ยเรื่องบำเหน็จบำนาญผมจะให้ประชาชนใช้ระบบเดียวกับทางราชการเลยใจผมนะ
อืม
คือคุณเสียภาษีเท่าไหร่เนี่ย พอคุณเกษียณปั๊บเอาภาษีที่คุณเสียเนี่ยเฉลี่ยออกมา คุณอาจจะเดือนละ30,000 60,000ก็ได้ข้าราชการเหมือนกันคุณทำงานเพราะคุณมีเงินเดือนกินคุณมีค่าจ้าง
ค่ะ
พอคุณเกษียณแล้วเนี่ย คุณจะได้บำนาญเหมือนกับประชาชนกันในเอาตัวที่คุณเสียภาษีระหว่างคุณยังดำรง ทำงานอยู่เนี่ยเอาตัวเนี้ยมาคิดกันมันจะได้ตัดปัญหาไปไอ้ข้าราชการได้รู้ว่าข้าราชการคือพนักงานทำงานเพื่อส่วนรวม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะสวัสดีครับ
อืม ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะความคิดเห็นนี้
ครับ ก็ฟังได้ครับเพราะมีท่านมีเหตุมีผลนะครับในคิดในเรื่องการขณะนี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลก็ถังแตกแล้วท่านก็รู้แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ อืม
ความเดือดร้อนทั้งหลายที่เกิดไปปิดโน่นปิดนี่ปิดสถานที่ราชการนั้นน่ะมันก็เหมือนกว่า
ค่ะ
ไม่เล่นละครกันนะมันปิดจริงๆแต่ว่าเหมือนกระทรวงจะยกตัวอย่างเป็นกระทรวงสาธารณสุขได้ข่าวเนี่ยตั้งเวทีเลยนะกระทรวงสาธารณสุขได้ข่าวตั้งเวทีแล้วตั้งคล้ายๆว่าปลุกระดมให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะใส่เข้า
นะให้ชูความถูกต้องครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอประทานโทษนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับสวัสดีครับคุณพัชชาสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับจากโคราชนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
พูดถึงเวทีตอนนี้ก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะว่าตอนนี้ที่โคราชก็ยังมีเวทีอยู่เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ที่ติดตามชมรายการ13 สยามไทยอยู่นะฮะโคราชตอนนี้นะที่ลานยะโมเราก็ยังมีการตั้งเวทีอยู่เหมือนเดิมนะครับของกปปสโคราชนะฮะ
ค่ะ
ก็ท่านใดที่ยังติดตามชมอยู่นะฮะก็ถ้าถึงเวลาแล้วตอนเย็นนะถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม พ่อแม่พี่น้องถ้าอยากจะมาฟังลุงกำนันสุเทพเราก็เชิญมาได้นะครับที่ลานยะโมนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นะครับแล้วก็ตะกี้นี้มีเมสเสจส่งมานะไม่ทราบคุณพัชชาทราบไหมครับ
ค่ะไม่ได้อ่านค่ะขออภัยค่ะค่ะ
ไม่ได้อ่านเนาะ ครับผมตอนนี้นะเร็วสุดยอดของโลกแล้วครับ
ค่ะ
ผู้นำเร็วสุดยอดของโลกก็คือที่หนึ่งนะครับคุณนายทักษิณชินวัตรแล้วก็รองลงมาที่สองก็คือสุดอำมหิตเหมือนกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
โกงกินทั้งพี่ทั้งน้องนะฮะแล้วก็ที่สามโดนกระชากลงมาอยู่อันดับสามก็คือ ฮิตเลอร์นะฮะพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูแล้วกันว่าความชั่วความเลวอันนี้นะฮะคนที่จะทำเนี่ยนะฮะไม่ได้ว่าต้องแบบไอ้นั่นนะครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
อันดับติดมาจากโลกนี่ก็คือว่าเป็นการแต่งตั้งเป็นการที่มองมาจากความเป็นจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดดูแล้วกันว่าตระกูลนี้มันครองแชมป์หมดแล้วครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าได้มาด้วยแบบว่าโชคช่วยนะครับอันนี้ได้มาด้วยความสามารถ
<laughs> ความตั้งใจ
และการโกงกิน
ความ
ค่ะ
และการทำลายชาติบ้านเมืองนะครับ
ตั้งใจ
ค่ะ
ก็ดูเอาก็แล้วกันผมคิดว่าถ้าไอโอ๊คมันมีโอกาสเป็นนายกนะฮะผมก็คิดว่าอันดับสามก็คงไม่หนีลูกชายมันนะครับนะพ่อพี่น้องครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าถ้ามีเวลาว่างออกมาได้ทุกเวทีนะฮะอยากให้พ่อแม่พี่น้องออกมากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนโคราชนะครับส่วนโคราชถ้าไม่ได้ไปนะครับมาร่วมกันนะฮะกิจกรรมร่วมกันเพราะเราเปิดเวทีคู่ขนานกันนะฮะ
ค่ะ
ออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้มากๆโอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณชัยค่ะ
ครับขอบคุณครับครับก็นี่ก็เวทีโคราชคู่ขนานเนี่ยก็พูดถึงอยู่นะครับบนเวทีใหญ่นะครับเพราะว่าแน่วแน่นะครับที่หลังยาโมเนี่ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นว่าให้จะให้มากรุงเทพด้วยกันทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้และจะให้ดูจานดาวเทียมดูสกายดูทีนิวดู
ค่ะ
ของเราเนี่ยก็ดูไม่ได้ต้องมีสื่อตรงกลางให้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะก็ออกมาพบปะพูดคุยกันนะคะถ้าอย่างที่โคราชก็ไปได้นะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็รวมไปถึงจริงๆแล้วจังหวัดอื่นๆเขาก็มีการจัดเวทีคู่ขนานเช่นเดียวกับที่โคราชด้วยนะคะอาจารย์
ครับใช่ใช่ครับคู่กันนั้น
ท่านผู้ชมสะดวกที่ไหนนะคะ7เวทีในกรุงเทพสะดวกมาร่วมก็มาร่วมกับเรานะคะหรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็ตามแต่นะคะก็ไปร่วมกันได้ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์สรุปสำหรับวันนี้ค่ะอาจารย์
ครับครับ ได้แค่สงสัยครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกสายนะครับที่ออกมาเวลาเราก็มันจำกัดนะครับวันนี้ก็เวลาจำกัดก็ เสียงประชาชนก็เข้ามาน้อยหน่อยก็เป็นเสียงวิทยากรกันแล้วกันนะ <laughs> ว่า เมื่อกี้ได้ ผู้นำที่อะไรอะที่เร็วที่สุดนะครับได้มาอีกตำแหน่งหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ ไม่ใช่โชคช่วยแต่จริงๆแล้ว
ไม่ใช่โชคช่วย ด้วยความสามารถจริงๆ
ช่วยช่วยชั่วช่วยค่ะไม่ใช่โชคช่วย
ก็ ช่วยแล้วก็ด้วยความสามารถของเขาจริงๆเพราะงั้นไอ้การที่คิดว่าเขาว่ากันทั้งโคตรนะครับท่านผู้ชมครับที่เขาว่าทั้งโคตรเขาไม่แรงไปนะครับบางทีผมก็เห็นใจนามสกุลชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็เห็นใจเขามากเลยวันก่อนมีนายทหารในระดับเป็นเคยเป็นผบ.ทบ.มาเนี่ยครับก็ออกมาโอดครวญบอกผมจริงๆแล้วถ้าจริงๆก็ไม่อยากจะไม่ให้คนเขาด่าเขาว่าก็ออกมาแสดงออกนะครับอย่างภรรยาว่าที่ไม่ใช่ว่าที่ภรรยาครับอดีตภรรยาที่เขาหย่ากันแล้วเนี่ยก็ออกมาบอกสามีว่าหย่าเลยเพราะมันลามไปถึงลูกถึงเต้าเนี่ยได้ออกมาห้ามนะครับที่พูดไว้บอกว่าไม่ให้ประชาชนชาวไทยเมื่อเขาอยู่ไม่ได้อย่างมีความสุข
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่เมืองไทยก็อยากมีความสุขเลยนะครับไปถอนคำพูดเนี่ยสินะครับถ้าลาออกไปหรือจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ผมว่าคนไทยนี่อภัยได้นะครับถึงอะไรที่เขาบอกว่าจะยึดทรัพย์จะจับจะเจอประคงไม่หรอกครับบางครั้งเนี่ยว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมายุติกันโดยที่ว่า
ก็อย่าใช่
ไปกันอย่างอะไรท่าน มีการอภัยมีการอะไรทั้งหลายเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ให้อภัยซึ่งกันและกัน
อภัยยอมรับให้อภัยขอโทษสามที่อย่างเนี่ยหลักไม่ใช่ง่ายง่ายแต่ว่านั่นแหละครับ
ค่ะ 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 แล้วก็กลับมารับผิดชอบกับการกระทำไม่ดีของท่านด้วย
ถ้าคน กลับมารับผิดชอบตามกฎหมายก็มีคนที่จะให้อภัยมีอยู่แล้วทั้งหลายเนี่ยคงไม่มีอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าบ้านเมืองเราขณะนี้นะครับผมไปเห็นประชาชนต้องทุกข์ยากลำบากโดยการที่จะมาอยู่ปิดกรุงเทพอยู่เนี่ยอีกนานเท่าไหร่ยังไม่รู้ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายโน้นไม่ยอมรับนะครับหรือทางฝ่ายโชคช่วยทางฝ่ายเราโชคไม่ช่วยก็อยู่กันไปเรื่อยๆแต่คิดว่าถึงวันหนึ่งประเทศไทยคงได้ต้องปฏิรูปและเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยไม่มีในโลกนี้ที่จะมาเกิด เหตุการณ์อย่างประเทศไทยดังนี้ฝรั่งเขามาเป็นตัวอย่างมาเป็นไอดอลของโลกแล้วขณะนี้มหาตมะคันธีก็อาจ
ปรากฏการณ์เช่นนี้ โลก
จะลองมาจากประเทศไทยแล้วหรือว่าที่ไหนที่เขามีชุมนุมกันเนี่ยไปต่างประเทศมีเล็กๆจิ๊บจ้อยเขาก็เลิกลากันไปแล้วเขาก็ยอมรับกันแล้วแต่ของเราเนี่ย ยาวนานแล้วก็เราก็สำเร็จอันนี้ให้กำลังใจว่างานนี้ต้องสำเร็จจะใช้ว่าชัยชนะไม่ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์คือได้ปฏิรูปประเทศไทยแน่นอนก่อนการเลือกตั้งครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะเราทุกคนออกมาร่วมกันไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ท่านสะดวกนะคะก็อยากที่จะให้ออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่จะทำรงไว้ซึ่งชาติศาสตร์กษัตริย์ไทยให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะคะวันนี้สิ่งที่เราทำจะส่งผลต่อลูกหลานเราในอนาคตว่าเขาจะได้อยู่บนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ด้วยความสงบสุขแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ด้วยความอัปยศอดสูจากการบริหารประเทศของตัวแทนของเราซึ่งไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองกับประเทศไทยได้นะคะก็ต้องเรียนเชิญทุกๆท่านออกมาร่วมด้วยช่วยกันทุกๆวิถีทางที่ท่านจะสะดวกแล้วก็เหมาะสมกับวิถีชีวิตของท่านด้วยนะคะในวันนี้พระชาช่วงสุดท้ายของรายการขออนุญาตทุกท่านที่จะรำลึกแล้วก็บูชาพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่
ครับ
มีจิตวิญญาณของความเป็นครูประสิทธิ์ประสาทความรู้แล้วก็คุณงามความดีให้กับเราทุกคนค่ะลาไปก่อนในวันครูแห่งชาติวันนี้นะคะดิฉันพชาธนาฤกษ์พร้อมกับอาจารย์จำนงต้องขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรายการแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ